คุณเคยสงสัยไหมว่าทารกตัวน้อยน่ารักมาจากไหน บนท้องฟ้า เมฆแต่ละก้อนมีหน้าที่ปั้นสิ่งมีชีวิต แล้วให้นกกระสาทำหน้าที่ส่งมอบสู่โลก และนี่คือเรื่องราวของเมฆสีเทาหม่น ดูอารมณ์ไม่ดี และเพื่อนซี้คู่หูของเขา นกกระสาผู้ซื่อสัตย์แต่เมฆสีเทาไม่ใช่เมฆธรรมดา เขาเป็นเมฆที่สร้างสรรค์เกินไป สิ่งที่เขาปั้นออกมาแต่ละอย่างจึงอันตรายสุดๆ เริ่มจากลูกจระเข้ตัวเขียวทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ ปีกของเขาถูกกัดจนหมดสภาพ ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงในการส่งมอบ และเขากลับมาพร้อมรอยกัดเต็มตัว ต่อด้วยลูกเม่นที่มีหนามแหลมคมทิ่มแทง ทุกครั้งที่เมฆสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตที่น่ารักแต่โหดร้ายเหล่านี้ นกกระสาก็คือผู้รับกรรม การส่งมอบลูกฉลามที่ตัวเต็มไปด้วยฟัน เขาตกใจขั้นสุด ในที่สุดนกกระสาก็ทนไม่ไหว เขายอมแพ้และบินหนีไปหาก้อนเมฆอื่นที่ใจดีกว่าทำให้เมฆสีเทาต้องอยู่โดดเดี่ยว แล้วร้องไห้เป็นเม็ดฝนตกลงสู่โลกเบื้องล่าง แต่นกกระสาไม่ได้ทิ้งเพื่อน เขากลับมาพร้อมกับหมวกกันน็อกและชุดเกราะที่ปั้นจากก้อนเมฆ เขาแสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจในความแปลกของเพื่อน และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่อไป ด้วยการป้องกันที่พร้อมฝ่าฟัน มิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการเลือกสิ่งที่ง่าย แต่หมายถึงการยอมรับในสิ่งที่เพื่อนเป็น และพร้อมที่จะลุยไปกับความท้าทายนั้น Partly Cloudy คือเรื่องราวสั้นๆ ที่อบอุ่นหัวใจ ที่สอนให้เรารู้ว่า เพื่อนที่อยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าคุณจะสร้างลูกเม่น ลูกฉลาม หรือลูกจระเข้นั่นแหละคือมิตรภาพที่แท้จริง